สวัสดีงามๆจ้า พี่น้องจ๋า วันนี้ มากินเอ่อยำมาม่าด้วยจ้ะ ยำมาม่าใส่กุ้งใส่ปลาหมึกจ้า มานี่ เพิ่งไปเอ่อ ออกไปซื้อของมา ไปซื้อของก็ หมดเร็วเร็ววันเนี่ยของ เพราะว่าเขาหยุดงานอีกสองวันเนาะค่ะวันศุกร์กับวันจันทร์เอ้ย วันอาทิตย์กับวันจันทร์หยุดอีกสองวันนะคะ คนก็เลยไปซื้อของกันหลาย <coughs> ของหมดสต็อก <coughs> พวกผักพวกเอ่อหมู ผลไม้ หมดเลยจ้ะ จินจุ้ง เผ็ด มีสตรอเบอรี่ด้วย สตรอเบอรี่จ้ะ แก่เผ็ด มาเด้อมาเด้อ ผักกาดอันนี้จะออกขมๆนะจ๊ะ มาแกะ อืม เผ็ด